โดยประชาชนหลายฝ่ายยังได้สังเกตเห็นถึงสร้อยเพชรเครื่องประดับที่เธอได้สวมใส่ออกงานในวันนี้ช่างดูโดดเด่นสมกับบุคลิกที่มากมั่นและสง่างามของเธอ โดยประชาชนในกลุ่มตลาดหลวงตาดีได้สังเกตเห็นถึงสร้อยเพชรเส้นนี้ว่าเป็นสร้อยเพชรมรดกตกทอดอันล้ำค่าของสมเด็จพระพันปีหลวงที่พระองค์ท่านได้เคยสวมใส่ออกงาน และในวันนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีก็ได้นำมาสวมใส่ออกงานอีกครั้งหนึ่งเฉกเช่นเดียวกับสมเด็จพระพันปีหลวง โดยประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ชื่นชมยินดีและต่างก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงบุคลิกลักษณะที่งดงามของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ว่าเธอนั้นช่างมีความงดงามอ่อนช้อย และละม้ายคล้ายคลึงกับสมเด็จพระพันปีหลวงเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีของปวงชนชาวไทยในวันนี้นั้น เธอต้องลงสถานีราชเทวีอย่างแน่นอน โดยในวันนี้เธอได้สวมใส่รองเท้าจิมมี่ชูสีดำสุดหรูหราคู่โปรด ที่แมทชิ่งเข้ากับชุดผ้าไหมสีดำของเธอเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้บุคลิกของเธอในวันนี้ดูหรูหราสง่างาม และสะกดทุกสายตา ถึงแม้จะเป็นงานบำเพ็ญพระราชกุศล แต่ก็อดที่จะชื่นชมไม่ได้เลยจริงๆ โดยได้มีเสียงจากประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ชื่นชมยินดีและทึ่งกับความสวยสง่างามของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ซึ่งงานในวันนี้เป็นงานที่ทุกคนรอคอยในการออกปฏิบัติภารกิจครั้งสำคัญของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลห้าสิบวัน พระราชงานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมเจ้าอาวาส วัดธรรมมงกุลเถาบุญทวิหาร สมเด็จพระราชาฝ่ายคณะธรรมยุตนิกาย ซึ่งถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริรวมอายุ หนึ่งร้อย ปี วัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหาร กรุงเทพมหานคร เรียกได้ว่าการออกปฏิบัติภารกิจครั้งสำคัญของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีในครั้งนี้ ไม่เกินความคาดหมายจริงๆ ซึ่งในช่วงนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีจะได้รับความไว้วางพระราชหฤทัย และได้เป็นตัวแทนของในหลวงรัชกาลที่สิบอยู่ตลอดเวลา ท่ามกลางการจับตามองและได้รับความสนใจจากประชาชนหลายฝ่าย เพราะในขณะนี้ประชาชนหลายฝ่ายต่างก็มีความสงสัยในการเงียบหายไปของราชินีสุทิดา กับการเอาภาพเก่าของราชินีสุทิดาออกมารีรันในช่วงข่าวในพระราชสำนัก ซึ่งส่วนกระแสของข่าวเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ซึ่งเธอนั้น เพิ่งได้ร่วมทำบุญวันเกิด ครบรอบอายุ สามสิบหก ปีกับในหลวงรัชกาลที่สิบ และในวันนี้อีกครั้งหนึ่งกับการออกมาปฏิบัติภารกิจที่สำคัญ เป็นตัวแทนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่สิบ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่ง โดยปกติแล้วภารกิจที่สำคัญในวันนี้ ราชินีสุทิดาจะเป็นผู้แทนพระองค์ออกมาปฏิบัติภารกิจ แต่ในวันนี้กลับเป็นเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ที่ได้รับมอบหมายให้ออกมาปฏิบัติภารกิจครั้งสำคัญในวันนี้ และเรื่องนี้เองก็ทำให้ประชาชนหลายฝ่ายได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง โดยในวันนี้อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ก็ได้มีการกล่าวถึงการสวมใส่แมสออกงานในครั้งนี้ของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีอีกด้วยว่า สง่างามมากๆ แถมรับผิดชอบต่อสังคมโดยการสวมหน้ากาก รักค่ะ และนอกจากนี้ยังได้มีประชาชนหลายฝ่ายได้เข้ามาชื่นชมดังนี้ inner เจ้าคุณพระสินีนาฏน่านับถือมากๆ พร้อมกับภาพลักษณ์ที่ดี แค่งานในวันนี้เธอทำได้ดีมาก อย่างอื่นช่างมันไม่รู้สิ และสิ่งที่เจ้าคุณพระสินีนาฏได้ปฏิบัติ ช่างดูงดงามสบายตา ไม่อึดอัด สงสัยต้องกลายเป็น เอฟ ซี เจ้าคุณพระสินีนาฏซะแล้ว บุญวาสนาของเจ้าคุณพระสินีนาฏ เจ้าคุณพระสินีนาฏปรับตัวได้เข้ากับสถานการณ์ดีมาก กิริยามารยาทงดงามอ่อนช้อย รักเจ้าคุณพระค่ะ อยากเห็นท่านเป็นราชินีจังเลยค่ะ เหมือนกินรังสีออร่า ราศีจับมาก ตำแหน่งใหม่ต้องมาแล้วครับ สวยสง่างามเห็นภาพแล้วยิ้มตาม พร้อมสูดหายใจเข้าในจินตนาการ กลมกลืนขนลุกเลยค่ะ ความสวยที่ใครๆก็มีได้ แต่จริยวัตรความเชื่อมโยงที่ท่านเจ้าคุณพระได้แสดงกับประชาชนนั้น ทรงคุณค่าเหลือเกิน สง่างามมากค่ะ อ่อนน้อมถ่อมตนงดงามมากค่ะ อ่อนหวานเหมือนแม่หญิงทางเหนือโดยธรรมชาติค่ะ รักเจ้าคุณพระค่ะ จริยวัตรอันงดงามที่ออกมาจากสีหน้าแววตารอยยิ้ม ล้วนเสแสร้งไม่ได้ ซึ่งได้บ่งบอกถึงจิตใจท่านเจ้าคุณพระ ในฐานะผู้ที่อยู่เคียงข้างในหลวง ได้ทำให้ประชาชนอย่างเรายิ้มตาม หลงรักเลยค่ะบอกเลย และนี่ก็เป็นแค่การแค่เพียงแสดงความคิดเห็นจากประชาชนบางส่วนเพียงเท่านั้น และนอกจากข่าวของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีแล้วนั้น ในวันนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งข่าวของพระมหาวชิราลงกรณ์ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในต่างประเทศ เมื่อสื่อสำนักพิมพ์ เอช แอล เอ็ม ดอท วี อี ของประเทศเบลเยียมได้มีการพูดถึงพระมหาวชิราลงกรณ์ของประเทศไทยอายุ หกสิบแปด ปี ซึ่งยังไม่ได้จ่ายภาษีในเขตเทศบาลทุตซี่ของประเทศเยอรมนีมานานหลายปีแล้ว ซึ่งพระมหาวชิราลงกรณ์ของประเทศไทย มีที่ประทับที่เยอรมนีสองแห่ง กษัตริย์ไทยเป็นเจ้าของบ้านที่กว้างขวาง พร้อมท่าเทียบเรือของตัวเองริมทะเลสาบยอดนิยม ซึ่งมีอาคารที่อยู่ติดกัน ซึ่งเป็นของพระองค์เช่นกัน และในหลายปีที่ผ่านมา พระมหาวชิราลงกรณ์ชอบที่จะประทับอยู่ในรัฐบาวาเรียมากกว่าในประเทศไทย แม้ว่าในปีที่แล้วพระองค์จะประทับอยู่ในโรงแรมหรูในเขตเทศบาลเมืองกามิกก็ตาม ซึ่งในตอนนี้เทศบาลทุตซิ่งมีภาษีที่เรียกว่าภาษีบ้านหลังที่สอง ซึ่งเป็นจำนวน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของบ้านที่จะให้ผลตอบแทน จากค่าเช่าสุทธิตามราคาท้องถิ่น ซึ่งมีพื้นที่มากกว่า หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ตารางเมตร ซึ่งรวมราคาประมาณ แปดแสนสี่หมื่น ยูโร โดยความหมายว่ากษัตริย์จะต้องจ่ายเงิน หนึ่งแสน ยูโรต่อปี ทุตซิ่งเป็นบ้านหลังที่สอง ซึ่งภาษีสำหรับบ้านหลังที่สองนั้นราคา หนึ่งแสนสองหมื่น ยูโรต่อปี และในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนว่า พระมหาวชิราลงกรณ์ยังมิได้ชำระค่าภาษี และพระมหาวชิราลงกรณ์ในตอนนี้ ก็ได้เลื่อนการเดินทางกลับบาวาเรียครั้งแล้วครั้งเล่า เนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองในประเทศไทย และสถานการณ์ของโค